สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนนะครับทั้งไก่ทั้งไก่เนาะหลังจาก ลุ่มน้ำโขงกินข้าวอิ่มแล้วก็สิพาพี่น้องเฮาลงไปย่างเล่นทะเลครับพี่น้องไปย่างเล่นทะเลครับพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอนุมน้ำโขงนะครับพี่น้องเด้อ ครับผมสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับผม ไปเลย นะครับก่อนเฮาจะไปทำงานเนาะก่อนจะไปทำงานพาพี่น้องมาเบิ่ง ทะเล หาด น้ำลินนะครับผมทะเลหาดน้ำลินครับเพื่อนๆทุกๆคน พาทุกๆคนมาเบิ่งความสวยงามของทะเลเนาะ หาด น้ำลินครับตอนเช้าๆครับพี่น้อง ตอนเช้าๆครับทุกๆคนนะครับผม นะครับมีอ้ายคนหนึ่งคน น่าจะใส่มองบ่ครับมันเป็นแบบ นี่เนาะ เป็นน่าจะใส่มองเนาะ นี่ครับ นะครับใส่มองป่าทะเลนะครับ หากินตาม วิถีชีวิต คนพื้นบ้านนะครับเนาะ คนพื้น บ้าน ครับผม ตอนนี้ก็6:10ครับพี่น้อง6:10ครับผมอนุมน้ำโขงก็ ทำงานกลางวันครับผมทำงานกลางวันมีเวลาก็เลยมา ถ่ายคลิปให้พี่น้องเขาเบิ่ง ตัดคลิปเนาะตอนเช้าๆนะครับพี่น้องเนาะ ไป ต้องไปย่างเล่น ใต้หาดสักหน่อย ก่อนที่จะทำงาน ลงมานะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา6:10เพื่อนๆเนาะ คลื่นซัดเข้าหาฝั่ง นะครับเบาๆนะครับมื้อนี้น้ำบ่แห้งปานใดนะครับน้ำบ่แห้งปานใด คลื่นบ่แรงนะครับพี่น้องคลื่นไม่แรง สวัสดีพี่น้องทุกๆคนนะครับเด้อทั้งไก่ทั้งไก่เนาะ สวัสดีอีกเทื่อนึงนะครับผม มาเก็บภาพสวยงาม คลื่นทะเลเบาๆตอนเช้าๆมื้อนี้วันที่12นะครับพี่น้องวันที่12เดือนกันยายนครับพ.ศ. 2568ครับพี่น้อง นะครับ ซัดเข้าหาฝั่งเบาๆเนาะคลื่น ยามมื้อเช้า นะครับ ก่อนสิไปทำงานลุ่มน้ำโขงกับสิแวะ ถ่ายคลิปแทบทุกเช้าละพี่น้องถ้าเกิดมีเวลาเนาะ เวลาเหลือจังน้อยก็สิแวะมานะครับ เพื่อจะได้ให้พี่น้องเขาได้ เบิ่งความสวยงามของทะเล ตอนเช้าๆครับผมบรรยากาศ นะครับ บรรยากาศตอนเช้านี่ก็โอ้ นะครับพี่น้องเพิ่นก็ มาหาปลานะครับเพิ่นมาหาปลาตาเพิ่นมาหาปลาเนี่ยมื้อเช้า โอ้ นะครับ มา <coughs> เป็นยังไงพี่น้อง นะครับ วิวงามบ่ยามมื้อเช้านะครับ มาชมทะเลตอนเช้าๆเพื่อนๆ ตอนเช้าๆเวลานี้ก็ 6 นาฬิกากว่าเนาะ 6:10 ครับ คลื่นซัดเข้าหาฝั่ง เบาๆครับ ไปเบิ่ง นะครับมี คลื่นซัดเข้าหาฝั่งเบาๆงามพี่น้องงาม บรรยากาศตอนเช้าๆนี่มันสดชื่นนี่พี่น้อง บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับมันสดชื่นนะครับ มี ชื่นตอนเช้านะครับผม มีชาวประมงหลายคนเขาก็นู่นนะครับเรือลำหนึ่งก็หนุนลอยลำอยู่นู่นนะครับ หาปลาตอนเช้านะครับเนาะ ครับผม พาเขามาใส่มอง ก็ได้นะครับ นะครับ นะครับ สวัสดีครับลุงครับ <laughs> โอ้ได้เยอะนะครับได้ปลาเยอะอยู่ <laughs> ใส่มองบอกครับ ใส่ด่างเหรอครับ อ๋อ อ๋อครับ ขอดูหน่อยได้ไหมครับขอดูปลาหน่อยได้ไหม โอเคครับผม ไปดูปลากับ ลุงเขาเนาะ ลุงเขาหาปลาตอนเช้าๆครับใส่มอง เนี่ยนะครับ อ๋อปลาทะเลนะครับปลาทะเล น่าจะเป็นปลาทูเพื่อนๆ ปลาทูปลาเนี้ยเนี่ยครับผมใส่ด่างเนาะใส่ด่างตอนเช้าๆนะครับ ได้เยอะได้เยอะ โลกว่าเลยนะเนี่ยเนาะ นี่ก็คือปลาทะเลการหากินแบบบ้านๆนะครับ นะครับ สวยเลยนะครับผม นี่แหละครับการ หากินหาอยู่หากินตอนเช้าๆนะครับคนพื้นบ้านเขาก็จะหาแบบนี้ นี่เขาจะใส่ดางไว้นะครับแล้วก็ลงไปยามนี่เขาใส่ทุ่นเอาขวดน้ำใส่แล้วก็ลอยไว้อย่างนี้นะครับ นี่ก็คือดางครับ ดางก็คือมองนั่นแหละครับภาษาอีสานก็คือมองบ้านเฮาแหละครับทุกๆคนเนาะมองบ้านเฮาแหละ นะครับ <laughs> สวัสดีทุกๆคนนะครับคลิปนี้ก็คง ลงเพียงเท่านี้เนาะหลังจากที่พามาดูปลาของ ลุงเขาหาปลาได้ครับผมนี่ ปลาทะเลนะครับสดๆขึ้นมาจากทะเลเลยนะครับเพื่อนๆ <laughs> ขึ้นมาจากทะเลเลยครับผม ก็พอดีมาเจอ ลุงท่านนี้เนาะ ท่านก็มาหาปลากิน นะครับหาปลาเป็นวิถีชีวิตคนพื้นบ้านนะครับเพื่อนๆ อย่าไปคิดอะไรมาก <laughs> การทำมาหากินเนี่ย หาปลาหาปูหาหอยเนี่ยนะครับในทะเลเนี่ย ถ้ารู้จักวิธีหา ก็จะได้กินเนาะก็จะได้กินคนพื้นที่เขาก็ รู้อยู่แล้วครับคนพื้นที่เขาทำมาหากินกันอยู่ที่เป็นประจำเนาะตลอดระยะเวลาที่เขาอยู่ที่นี่เนาะ ไม่ว่าจะเป็นคนทำงานก็เหมือนกันเพื่อนๆคนทำงานที่เขาทำงานมาทำงานที่นี่นานเขาก็จะหาช่องทางเพื่อจะหา กับข้าวพอไม่ต้องได้ซื้อเนาะไม่ต้องได้ซื้อนะครับเนาะเนี่ยก็มาหาทะเลเนี่ยก็ไม่ได้ซื้อเนี่ยไอ้ลุงแกก็ได้เยอะเลยนะครับเนาะ ถ้าตอนที่กลับบ้านก็จะซื้อกับแกอยู่ <laughs> แต่นี้เราไปทำงานเนาะครับไปทำงานไม่มีเวลานะครับไม่มีเวลาคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆ ทุกๆคนไว้แค่นี้เนาะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับเพื่อนๆเนาะโอเคครับผมคลิปนี้ ฝากไว้ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยนะครับสวัสดีครับ